สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพรรธน์พลคนรากหญ้า ยูทูบเบอร์สายลุยครับ เกี่ยวกับการเกษตรต้องพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ วันนี้ขอนำเสนออีแต๋นครับ รถเกษตรกรรมอีแต๋นคันนี้มีเกียร์กลางนะครับ แหนบ 2 ชั้นนะ ยางเต็มนะครับ ยางหลังนี่เต็มอยู่เลย เป็นเครื่องนี้เป็นเครื่อง ET 11 แรงนะครับ แต่เครื่องนี้จะ เครื่อง ET 110 ตัวนี้นะครับ ก็เสียงจะดังนิดนึง พัดลมหลวม กระบะในช่วงบรรทุกของนะครับ ยาว 2 เมตร 95 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างก็ประมาณ 150 กว่าเซนติเมตรนะ แข็งแรง กระบะยังทนทานอยู่นะครับ แหนบ 2 ชั้น ยางดีฮะ ถ้าได้สนใจนะครับ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 48,000 บาทครับ 48,000 บาท มาดูรถได้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูเลยครับ ได้ปกติฮะ สนใจก็ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคน เสียงเกียร์ เสียงเครื่องเนาะ รถเสียง อ๋อ พัดลม เสียงมันดังเครื่องพัดลมอะ ถ้าเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็โอเคเลย แต่กระบะรถเนี่ยโอเคนะฮะ แหนบ 2 ชั้น มีเกียร์กลาง ยางหลังคู่หลังยังดีอยู่ แต่เครื่องแย่หน่อยนึง ใช้งานได้ปกตินะครับ ยางอ่อนเฉยๆ โอเค โอเค ใครสนใจติดต่อได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ